โอเค
ไม่เมาไหม
เราไม่เมาเยอะดีกว่าเป็นนางงาม เรามาฟังเพลงของนางงามดีกว่า ต้องช่วยกันรอนะคะ
เฮ้ยระวังเดิน
เป็นลูกทุ่งที่แปลกมากเลยค่ะ โดนจับมาให้ร้องลูกทุ่งนะนะ แต่มันไม่รอด รอดเขาได้เพลงรักแล้วนะ ถ่ายรูปค่ะ
แต่ความรู้สึกเธอมีไว้ให้ดูแล ยิ่งฉันเดินไปไหนเธอก้าวหนึ่ง ยิ่งเข้าไปคำว่าคิดถึงจากใจ ต้องกลับมาพบกับว่าแค่ แค่เราเห็นไหม เห็นใจฉันเธอดีกันนะ เก่งไปอย่างนั้นแต่แล้วมันก็เหงา ไปได้ไม่ไกล ก็วนมาที่เก่า ทางดูฉันเดียวโลกดูว่างเปล่า ที่จริงไม่เราไม่มีที่ไหนน่าหายใจ ขอไปได้ไหม ที่พูดไปไม่ดี ถ้าเธอไม่ไหว ไม่ได้สักนาที ไม่มีใครเหมือนเธอที่ฉันมี คนปากดีสุดท้ายไม่มีที่ไป หัวใจที่เธอ
ถึงบ้านแกหนูได้ สุดยอดเลย ดังๆค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกคนที่ช่วยกันร้องเพลงที่ฮิตที่สุดในโลกตอนนี้ เอ่อ ก็ดีใจที่จะได้ไปซูเปอร์โบว์อีกประมาณอาทิตย์สองอาทิตย์นี้ ก็เกรงๆอะค่ะ แต่ก็รู้สึกว่าเป็นเพลงที่เข้าปาก จะไม่มีรองเท้าขึ้นมาบนเวทีใช่ไหมคะ โอเค เพลงต่อไปเป็นเพลงที่แน่นอนว่าถ้าใครไปนั่งแบบนี้บ่อยๆเนี่ยต้องร้องเป็น เอา เจ๊จะต่อยกับหนูปะเนี่ย เอาเป็นว่าเจ๊ถ้าเจ๊ร้องไม่ได้นะ หนูให้เจ๊มาเตะหนูเลย
เฮ้ย ออกกำลังกายก่อนนอน
ไม่ เบื่อแล้วร้อง Kok Kak เพลงนี้สมัยไหนเนี่ยเจ๊โกหกหน้าตายเนี่ย ใครร้องนะแม่ พี่เท่เหรอ
ดูตัวพี่เปิ้ล
ใครก็ได้ช่วยล้างป้าแกไว้หน่อยค่ะ
นั่งอยู่นะไม่ออกมาเลย
เอาพี่รออะไรล่ะ อย่านะ คนอย่างหนูเห็นแก่เงินอยู่แล้ว ฮะ เฮ้ย เชียวดีมั้ย
โอ้ยเกลียด อะไรเสียงสอง
เดี๋ยวเอาเดี๋ยวเอาอีกคนนึงขึ้นมาช่วยเราดีกว่า ยะ เดี๋ยวคอยดูนะ มันเราไม่เป็น